เอาดีๆให้น้องหน่อย อันนี้คือมิลานใช่ไหม
จะได้ฟิซากิจริงอะ
เออดูนะอ่านว่าฟินซากี้พอดีเลยเนี่ยตัวนี้ตัวจริง
หยอกอันนี้ตัวจริง
อันนู้นตัวปลอม ขอไฟดับหน่อย ไฟดับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ขอเปิดแพ็คนี้นำทัพมาโดยจูดเบลลิงแฮมฮะถ้าได้ เบลลิงแฮมพอเลยหยุดเลย
มันได้อยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
ทุกครั้งอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา2พ่อลูกอีกแล้วนะครับนี่พลุงพลังเลยนะ2เครื่อง3เครื่องนะครับผมเล่นกันไปเพลินๆนะครับผมเจอกันในช่อง Flintzaghi Channel นะครับช่องลูกชายผมเองนะครับผมก็ยังไม่ได้กดติดตามให้ลูกชายด้วยนะครับวันนี้เสียงอาจจะน้อยหน่อยนะฮะแหบๆหน่อยนะครับผมก่อนอื่นเปิดอันนี้ให้หน่อยเดี๋ยวกดนี้ก่อนเสียงคนดูมันเสียงดังนี่เราเก็บอีเวนต์ไปด้วยนะครับผมแล้วก็อีเวนต์ ID นี้ ID นี้ ID นู้นนะครับผมม่วงกันเลยนะฮะอ่ะเราจะมาตามล่าจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็เปิดฟรีด้วยนะครับจูด boost 4ขอหน่อยนะจ๊ะ
5 บวก 4เหรอ
boost 4เลย
99
95 95 95 boost 4เป็น99เลยนะครับเดี๋ยวตามล่ากันนะครับแต่ขอเปิดฟรี ID นี้ก่อนอ่ะเปิดฟรีโชว์หน่อยดิหน้าจอเล็กๆนะครับผมเครื่องนี้มันเอาขึ้นหน้าจอไม่ได้นะครับมันเอาขึ้นไปบนจอไม่ได้นะครับเป็นไรเอ่ยฮึบสะท้อนแสงสะท้อนแสงลีกาสเปนอายุบ
โหพี่บิลลี่
พรีเมียร์ลีกเหรอไปไหนเฮ้ยทำไมสีแดงๆอ่ะอ๋อ <laughs> มันสะท้อนมันสะท้อนอ้าวซาก้ามี double touch นะล่างนี้
ก็มีอยู่แล้วไหมเหรอ
เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าไม่ได้สังเกตไม่มีไม่ใช่เหรอร่างอื่นไม่มีไม่ใช่เหรอโอเคครับอ่ะเครื่องนี้จบไปนะครับได้ซาก้าแต่ว่าเป้าหมายจริงๆนะครับผมอยากได้ชุดเบลลิงแฮมมากเลย
ไม่ใช่
ผมฮะไม่ใช่คือ
อยากได้เก็บป่ะ
ทำไมอะเกป้าไม่มีมา ID นี้นะครับอันนี้เป็น ID ของฟินเองนะครับเป็น ID สายฟรีที่ปั้นไว้นะครับแล้วผมก็เก็บอีเวนต์รอไป กลับมาจากโรงเรียนก็เปิดเลยนะครับก็เดี๋ยวเปิดฟรีมิลาน1ครั้งนะครับนี่แล้วก็เปิดฟรี Player of the Week นะครับ1ครั้งนะครับมา ปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีทองอยู่300พอดีเลยเป๊ะเลยก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มด้วยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ชุดเบลลิงแฮมนะครับผม
มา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 
มา เอาดีๆให้น้องหน่อยอันนี้คือมิลานใช่ไหม
จะได้ฟิซากิ
ฮะ
นี่ตัวปออันนี้ตัวจริงอะ
อยากได้ฟินซากี้เหรอ เออดูนะอ่านว่าฟินซากี้พอดีเลยเนี่ย FIN ใช่ไหม
ฟินซากิ
เออฟินซากี้เนี่ย
อันนี้มันตัวโปรตัวจริง
นะ
อันนี้ตัวจริง
ไหนตัวจริง
เนี่ย
ตัวนี้ตัวจริง
หยอกอันนี้ตัวจริง
อันนู้นตัวปลอม
อันนี้มันฟินอันนี้มันฟิน
นั่นฟินซากี้อ่ะ
มาเปิดแล้ว
ไป ขอไฟดับหน่อยไฟดับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับใช่หรือเปล่าโอ้ย
สงสัยมีตัวปลอมอยู่แล้ว
ฮะ
เนี่ยตัวปลอม
ตัวปลอมเฮ้ยจะอ่านว่าฟินซากี้ฟินซากี้ได้เหมือนกันนะใส่ตัว L ไปนะครับ ก็คือว่าเป็นต้นกำเนิด
ตัวไอไหมเหรอ
ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของพวกเรานะครับผม อ่ะมิลานแป๊กไปนะครับไฟไม่ดับขอเปิดแพ็คนี้นะครับนำทัพมาโดยจูดเบลลิงแฮมค่าพลัง 95 boost 4 99 เลยนะครับผม
ไม่มีวาลานเลย ไหนวาลานพ่อ
ไม่มีฝรั่งเศสกุนเด้ไงฝรั่งเศสเป็นกุนเด้อันนั้น
ไหนพ่อบอกวาลานไง
เขาคาดการเขาคาดเดากันไปโอกาสมันก็มีไม่มีก็มันเกมไม่ได้เปยเป็นภาพเงาถ้าเปยเป็นภาพเงาอ่ะเนี่ยมันก็จะเดาง่ายหน่อยแต่เปยเป็นธงชาติกับตำแหน่งก็จะเดายากนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดฟรีก่อน1ครั้งนะครับ ถ้าได้ เบลลิงแฮมพอเลยหยุดเลย
มันได้อยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
ทุกครั้งอ่ะ
อยากลองเล่นอ่ะค่าพลังเทียบกับร่างอื่นน่าสนใจมากนะแม้กระทั่งเทียบกับร่าง Showtime ร่างนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ มาได้ไหม โอ้ยอังกฤษ
ซาก้าไง
ซาก้าเอาไปแล้วไงเมื่อกี้
มันได้อยู่แล้ว เอาอีซัก
อีกสักเอ้ยเมื่อกี้เราเปิดได้อะไรอ๋อมาเปิดแล้วเด็กคนละเครื่อง <laughs> งงเลยเมื่อกี้เปิดได้เครื่องนี้ งงอเล็กซานเดอร์สักกลิน อันนี้เปิดฟรีผ่านไปนะครับเดี๋ยวขอดูทีมหน่อย ID ฟินเป็นยังไงบ้าง
ทีมไม่ตึงหรอก
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างปึ๊บเฮ้ยมีจูดร่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
โอ้ร่างนี้ไม่ดี
อันนี้ก็เป็น Player of the Week เหมือนกันเนาะเอ้ย
อย่าได้ร่างแบบราชันอะ
เหรอ
ร่างราชันอะ
กุนเด้ก็มีร่างนี้แล้วด้วยสวยๆไปมาพ่อเปิดก่อน สลับกันนะพ่อเปิดก่อน
ร่างราชัน
ถ้าเราได้จูดราชันจบเลย
ใช่
จูดบูท4ราชันจบเลยโอเคป่ะ ตั้งสติสมาธิ ไป ลีก้า5ดาวอ๋อมันมีลีก้า4ดาวด้วยนะ
ใคร
ไม่แน่ใจ
กุนเด้ก็มีไหมเหรอ
ไม่รู้กุนเด้5ดาวลีก้ามาอังกฤษอีกแล้วว่ะ
ซาก้าแน่เลย
ซาก้าแน่เลยหรือว่าจะเอาโรดี้ สีฟ้าหรือสีแดง
โรดี้ดีกว่า
สีฟ้า โรดี้ร่างนี้ครองบอลดีนะ tight possession สวยเลยแต่เหมือนค่าพลังเกมรับจะน้อยกว่าร่างอื่นหรือเปล่า แต่ยังไงเทียบให้ดูนะถ้าจะให้รีวิวนะครับ แต่ก็ดีกลางรับยังไม่มีไม่เหรอ
มีแล้วหรือเปล่า
ใส่ทีมดิเราไม่ต้องอัพอยู่แล้ว
เอ้ยบูรอนลองนี้เล่นกลางรุกดีกว่า
อ๋อ
แทนใครดีแทนตัก
ซาร่า standard ออกไปก่อน
อ่ะ แล้วก็โรรี่นี่
บูโน่ฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวเราปลดได้จูดอีกตัวหนึ่ง
ใช่เอามาแทนเบลแฮม
พอดีเลยเนี่ยตังค์หรือ200พอดีเลยนะฮะ
เปิดเลยละกัน ให้เดี๋ยวดูก่อน
ID
หน้า
นี้จำได้ไหมเราเติมไป35บาทตั้งแต่เล่นมา
ใช่
ใช่ป่ะเป็น
โอ้ยเรานี้เก่งนะเนี่ย
ID 35บาทนะเนี่ย เก่งๆลองเทียบค่าพลังแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันขอให้ได้ขอให้โดนนะครับจะเอาไปรีวิวด้วย เหตุผลที่เราตามล่ากันนี้นะฮะผมยังไม่ได้เลย ขอให้ได้ขอให้โดนไม่ได้พอเปิดไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ โอ้อะไรกับอังกฤษนะ ดูบอลอังกฤษเยอะแน่เลย
ซาก้า ซาก้าปะโอ้แบเลโน่
DKR มา DKR
เด็กเก่าอาร์เซนอล โอ้โหเฮ้ยมันยากจังวะ
DKR โอ้ยคันมันให้เปิดครั้งสุดท้ายไง แค่ทองเหลือศูนย์
นี่ไปอังกฤษ3ตัวเลยวะเนี่ยใช่ปะ
เดี๋ยวคันนี้เป็นสเปนบ้าง
เหลือกี่ร้อยเนี่ยร้อยเดียวสุดท้ายอังกฤษเรา3ตัวเลยอ่ะเหลืออังกฤษกี่ตัวเหลือซาก้าตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็โอ้โหอังกฤษเยอะมากเอสตูปินยันของไบตันด้วยนะเนี่ยใช่ป่ะโอ้โหถ้าสเปนมันมีตัวนี้สเปนมีตัวนี้
แล้วก็กุนเด้แล้วก็จูด
4แต่4ดาวแต่4ดาว แต่ถ้า5ดาวเราก็5ดาวเราลุ้น 50%
โอ้โอกาสได้จูดมันน้อยมาก
โอ้โหทำไมวะเราว่าโอกาสเราต้องเปิด4ครั้งเลยเนี่ยจูดไม่มาเลยเหรอจูดบูท4มาให้น้องหน่อยครับผม มา ลีก้านะครับ ลีก้าจบไปจบปิ้งสวยๆ จบปิ้งสวยๆ
ปิง
จบปิ้งโอ้โหซาก้า
โอ้ย พรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีกทุกรอบเลยอ่ะ5ทีไปพรีเมียร์ลีกหมดเลย
สี่ไหมเหรอ
4ทีไปพรีเมียร์ลีกหมดเลย
อะไรวะ
แต่ซาก้าก็ดีนะ
หรือว่าสัปดาห์แรกดูแต่อังกฤษไง
อังกฤษเตะเยอะเตะพร้อมกันเยอะ แล้วนักเตะอังกฤษนี่แหละคุ้นเคยที่สุดแล้วแต่ว่าเราอยากได้จูดไงจูดก็เป็นนักเตะอังกฤษแต่ไปเล่นในที่นู่น
ใช
ใช่ปะเราอังกฤษเราพรีเมียร์ลีกเราดูถ่ายทอดสดบ่อยแล้วแต่นะ0
่
บาทเลยนะตอนนี้
พอ
<laughs> 0 บาท
หมดกันความฝัน
น่าสนน่าสนน่าสน เอาฟิมปงกับเอ้ยเดียบี้กับซาก้านี่ไหนน่าใช้กัน
ซากะ
ซาก้าลงนะเดี๋ยวตัวสำรองเอาตัวนี้ออกไปเนาะ
พี่ลุงพลนะ
ลุงพลออกไปแล้วออกไปโอเคซาก้าร่างนี้98นะครับผมแล้วก็เลโน่ไม่ใช้อิซักไม่ใช้เนาะสักกลินรู้สึกว่าเราแลกมาด้วยนะเนี่ยร่างแรกอ่ะโอ้ยสรุปแล้วก็ยังไม่ได้ชุดเบลลิงแฮมนะครับนี่ผมพยายามที่จะมาเปิดตามล่าเพื่อจะเอาไปรีวิวให้รับชมกันแล้วก็อยากได้ด้วยนะครับอยากรู้ว่าเก่งกว่าร่างอื่นๆมากน้อยแค่ไหนนะครับสรุปก็ไม่ได้นะจ๊ะเฮ้ยพยายามกันต่อไปเดี๋ยว
ลุงพล โอ้
ID หลักเปิดไหม
ไม่เปิด
ไม่เก็บไว้เปิด Big Time
การ์ดเขียวมันเดี๋ยวก็ไม่เก่งแล้ว
ไม่ได้ใส่ skill ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อมันมี item เพิ่มตำแหน่งขยับตำแหน่งอะไรเนี่ยเพิ่มความถนัดเพิ่มนู่นนี่นั่นเดี๋ยวการ์ดเขียวจะทำไม่ได้
แล้วการ์ดเขียวทำไม่ได้
ใช่เพราะมันถูกล็อกไปแล้วนะครับเผื่อมีฟังก์ชันเพิ่มใน eFootball 2024 นะเพิ่มตำแหน่งที่ถนัดเนี่ยอย่างเช่นซาก้าเอาไม่มีซาก้าถนัดหมดเลยอย่างเช่นเบลลิงแฮม
เผื่อมาเล่นกลางผมเล่นหน้าต่ำไม่ได้
เนี่ย ฝั่งขวาอะไรเงี้ยต่ำเลยที่เป็นสีชมพูอ่อนๆเนาะถ้าเกิดว่าภาคหน้ามันมีฟังก์ชันที่เพิ่มตำแหน่งได้เหมือนกับตอน PES ตอน PES 2021 มี item เพิ่มตำแหน่งได้นะครับถ้านักเตะการ์ดเขียวมันจะถูกล็อกไว้ training card นะใส่ skill ไม่ได้เพิ่มตำแหน่งไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อจำกัดถ้าเทียบกับการ์ดอื่นๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้คิดถึงไกลขนาดนั้นนะฮะตัวการ์ดเขียวร่างนี้ของเบลลิงแฮมน่าสนใจมากนะครับผมลองเทียบพลังและสวยๆทีเดียวนะครับก็หารีวิวอยู่นะครับใครเปิดได้ทักแชทมาหน่อยนะครับผมยังเปิดไม่ได้กันเลยนะฮะหลาย ID แล้วนะเนี่ย
แล้ววันจันทร์แพ็คลิเวอร์พูลมาใช่ไหม
ลิเวอร์พูลมาสโบสไลมาแม็กอลิสเตอร์มาเดี๋ยวจัดไปนะครับผม
โอ้เดี๋ยวแมนยูมาตะ
เตรียมทองไว้เตรียมทองไว้เกียมทองไว้นะฮะใครเป็นเด็กหงนะครับผม
โอ้ เดี๋ยวแมนยูก็มา อยากรู้คนในไม่ใช่ทีมอะไร
โอเค อ๋อไม่มีเชียร์แล้วเขาเป็นองค์กรเขาเป็นบริษัทพนักงานแต่ละคนอาจจะเชียร์แต่เขาเป็นบริษัทใหญ่
พนักงาน
เออ
ส่วนมากเขาอาจจะเทียบลิเวอร์พูลไงมาเยอะแล้ว
เขาไม่ออกตัวหรอกมั้งเขาอยู่ที่ partner ด้วยเนาะโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel นะครับฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคุยกันได้นะครับผมใครเปิดได้ตัวไหนยังไงหรือทักแชทมาคุยกันได้นะครับถ้าเปิดได้ เบลลิงแฮมนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ